ฝ่ายค้านยื่นเปิดศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลรายบุคคลใน หก ข้อหา มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรวม สิบเอ็ด คน ฝ่ายค้านยื่นยติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลต่อประธานรัฐสภาแล้วนะคะ โดยมีการล็อกเป้านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอื่นรวม สิบเอ็ด คน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแบบลงมติเป็นรายบุคคล มีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรวม สิบเอ็ด คน จากข้อกล่าวหาทั้งหมด หก ข้อ ตั้งแต่ความผิดพลาดในการบริหารราชการแผ่นดิน และความรู้ความสามารถในการบริหารงาน ด้านนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร บอกขอเวลาตรวจสอบรายละเอียดก่อนบรรจุเข้าวาระ และจะขอหารือผู้นำฝ่ายค้านเพื่อกำหนดวันอภิปรายอีกครั้ง เนื่องจากมีกฎหมายที่ต้องพิจารณาค้างอยู่ในสภา
ขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบลงมติไม่ไว้วางใจ ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายชื่อนะครับของสมาชิกพรรคร่วมเรา ก็เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าที่กำหนดไว้ เพื่อขอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับซึ่งมติเราได้มีความเห็นพ้องต้องกันชัดเจนนะครับทั้งหมดเป็นนายกหนึ่งท่านนะครับและรัฐมนตรีอื่นอีกสิบท่าน